กราบสวัสดีจ้า FC ช่องสาระสาระจับฉ่าย2นะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของเรานะจ้า วันนี้เรามาทำเหมือนเดิมนะคือลาว VIP ของวันที่ 23 เราจะให้ทุกคนวิ่ง 0 รูด 2 ทำการจับมัดวินกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 25 24 23 ฟันนะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 2 เลยนะคะ ต่อมาลาวสตาร์ VIP นะคะของวันที่ 23 เราจะให้ทุกคนวิ่ง 1 รูด 7 ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะจะให้เป็น 70 79 78 นะคะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 7 เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อมาเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ VIP นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 5 รูด 1 นะคะ ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะจะให้เป็น 14 13 12 นะคะ เลข 3 ตัวให้เป็นดังนี้เลยนะคะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 1 เลยนะคะ ต่อมาดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์สตาร์ของวันที่ 24 ให้วิ่ง 8 รูด 4 ทำการจับมัดกันให้หมดเลยค่ะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น 47 46 45 ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 4 เลยนะคะ ต่อมาดาวโจนส์ปกติของวันที่ 24 วิ่ง 8 รูด 3 ทำการจับมัดวินให้หมดเลยค่ะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 36 39 35 34 ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 3 นะคะ และคลิปนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามให้รีบกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ